สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ณนนท์นะครับ วันนี้พี่ณนนท์มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆมาให้เด็กๆลองประดิษฐ์ดู นั่นก็คือเจ้ากบเด้งดึ๋ง แต่เอ๊ะเจ้ากบเด้งดึ๋งนี้ประดิษฐ์ยังไงนะงั้นเด็กๆลองไปดูอุปกรณ์ในการทำกันเลยดีกว่า ถ้าเด็กๆรู้อุปกรณ์ในการทำแล้ว งั้นเราไปเริ่มประดิษฐ์กันเลยดีกว่า อุปกรณ์ก็จะมี แกนกระดาษทิชชู่ เราใช้แกนกระดาษทิชชู่กับกระดาษสีนะครับ จากนั้นเราทากาว ที่บริเวณกระดาษสีนะครับ พอเราทากาวเสร็จนะครับ เราก็ใช้กระดาษที่เราทากาวเนี่ยแปะลงในแกนกระดาษทิชชู่เลย จากนั้นเราก็หมุนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ทากาวใส่บริเวณนี้ พอเสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้แกนกระดาษทิชชู่ที่ห่อด้วยกระดาษสีแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เด็กทากาวใส่บริเวณด้านในของแกนกระดาษทิชชู่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย พอเสร็จแล้วให้เด็กกดกระดาษสีนะครับ เข้าไปในแกนกระดาษทิชชู่ หลังจากที่เราทากาวเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็รอให้กาวแห้งสักพักตั้งไว้ หลังจากที่เรารอนะครับ เราก็จะมาทำตัวที่เด้งดึ๋งของเจ้ากบนั่นเอง ก็จะมีกระดาษ2สีจำนวน2แถบนะครับ วิธีทำก็คือใช้กาวนะครับ ติดบริเวณตรงนี้ แล้วก็ใช้อีกสีหนึ่ง พับลงไป จากนั้นก็พับ แล้วก็เอาสีแดงทับกับสีเขียว สีเขียวทับกับสีแดง อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงนี้นะครับ เราก็ใช้กาวแปะไปตรงนี้ แล้วก็พับมาครับ เราจะทำแบบนี้จำนวน 4 ชิ้นนะครับ เพื่อเป็นแขนและเป็นขาของเจ้ากบนั่นเอง ก็จะได้แบบนี้ เราก็จะทำจำนวน 4 ชิ้นนะครับ ก็จะได้แบบนี้นั่นเอง ระหว่างที่รอกาวแห้งนะครับ เราก็จะมาทำตาของเจ้ากบเด้งดึงนั่นเอง โดยเราก็จะตัดเป็นกระดาษสีขาวเป็นวงกลมนะครับ จากนั้นใช้สีเมจิกเขียนให้เป็นตานะครับ แล้วเราก็จะได้ตาของเจ้ากบแล้ว นี่ หลังจากที่กาวแห้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบชิ้นส่วนของเจ้ากบให้สมบูรณ์ โดยการนำตามาติดนะครับ เราก็จะได้ตาของเจ้ากบแล้วนะครับ แบบนี้นี่เอง ต่อไปนะครับ เราก็จะมาประกอบแขนและขาของกบนะครับ โดยการทากาวลงไป แล้วก็ ติดลงไปนะครับ แล้วกดไว้นิดนึงนะครับ เพื่อรอให้กาวยึดติดนะครับ กดไว้ก่อนนะครับ เพื่อรอให้กาวแห้งก่อน จากนั้นก็จะเป็นส่วนของขานะครับ ก็ทากาวลงไปเลยครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ตกแต่งด้วย เมจิกเพื่อให้เจ้ากบสมบูรณ์นั่นก็คือปากของเจ้ากบนะครับ หลังจากที่เราประกอบเจ้ากบเสร็จก็จะได้เจ้ากบหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนที่เด้งดึงเด้งดึงตามชื่อของเจ้ากบเด้งดึงนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้พี่ณนนท์ก็ขอฝากให้เด็กลองเอากลับไปทำดูที่บ้านเผื่อเด็กๆจะมีเจ้ากบเด้งดึงแบบนี้กับพี่ณนนท์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย